สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Speed Drive ช่องที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับเครื่องบินรบและเทคโนโลยีการบินที่น่าตื่นเต้นจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาเพื่อนๆย้อนรอยประวัติศาสตร์ผสมผสานกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ กับเครื่องบินรบในตำนานที่ถูกชุบชีวิตขึ้นมาใหม่ในปี 2025 นั่นคือ gloster meteor fighter jet รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยและอยากเห็นมันกลับมาผงาดบนท้องฟ้าอีกครั้ง gloster meteor คือเครื่องบินรบไอพ่นลำแรกของอังกฤษและพันธมิตรในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 เปิดตัวครั้งแรกในปี 1943 และสร้างประวัติศาสตร์ในการต่อสู้กับเครื่องบินขับไล่ของเยอรมนี โดยเฉพาะในการสกัดกั้นขีปนาวุธ V1 และต่อมาถูกพัฒนาเป็นรุ่นต่างๆ ที่ทำงานทั้งในภารกิจโจมตีภาคพื้นดินและสกัดกั้นทางอากาศ แต่ในปี 2025 นี้ Meteor กลับมาอีกครั้งในรูปลักษณ์ใหม่ ทันสมัยกว่าเดิมใช้เทคโนโลยีล่าสุดเพื่อให้สามารถปฏิบัติภารกิจในยุคสงครามสมัยใหม่ได้ การพัฒนารุ่นปี 2025 นี้ใช้แนวคิดการอนุรักษ์ดีไซน์คลาสสิกผสมความล้ำยุค ลำตัวเพรียวแต่ยังคงเส้นสายแบบดั้งเดิม ปีกตรงขนาดใหญ่เพิ่มความคล่องตัว โครงสร้างใช้วัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาและทนความร้อนสูง ช่วยลดน้ำหนักรวมของเครื่องบินได้มากกว่า 20%เมื่อเทียบกับเครื่องบินเจ็ตทั่วไป ทำให้ Meteor ใหม่ลำนี้มีความเร็วสูงสุดทะลุ 1.6 มัคหรือราวๆ 1,975 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และยังสามารถบินได้สูงสุดถึง 55,000 ฟุต ในด้านขุมพลัง Meteor 2025 ใช้เครื่องยนต์เจ็ตรุ่นใหม่ twin turbojet พร้อมระบบ afterburner ที่ปรับการทำงานแบบอัจฉริยะช่วยประหยัดเชื้อเพลิงแต่ยังให้แรงขับเต็มกำลังในช่วงที่ต้องการเร่งความเร็วสูงสุด นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบควบคุมการบิน fly-by-wire รุ่นล่าสุดที่ช่วยให้การควบคุมมีความแม่นยำและตอบสนองได้ดีกว่าเครื่องบินเจ็ตยุคก่อนๆ ส่วนระบบอาวุธ Meteor 2025 ไม่ได้มาเล่นไม่ได้มาเล่นมีการติดตั้งปืนใหญ่อากาศ 30 มิลลิเมตร แบบแกตลิ่งความเร็วสูงพร้อมจรวดอากาศสู่อากาศรุ่นล่าสุด และระบบนำวิถีเรดาร์ระยะไกล สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลกว่า 150 กิโลเมตร รวมทั้งมีระบบ electronic warfare ที่สามารถรบกวนสัญญาณเรดาร์ของฝ่ายตรงข้าม เพิ่มโอกาสรอดจากการถูกโจมตี ด้านเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ Meteor ใหม่ยังมาพร้อมกับเรดาร์ AESA ที่สามารถสแกนหลายเป้าหมายพร้อมกัน ระบบ IRST ตรวจจับความร้อนจากเครื่องบิน หรือขีปนาวุธข้าศึก และจอ HUD แบบโปร่งใสที่ฉายข้อมูลการบินทั้งหมดต่อหน้าสายตานักบินแบบเรียลไทม์ ในแง่การออกแบบห้องนักบิน Meteor 2025 ใช้ cockpit แบบ glass cockpit เต็มรูปแบบมีหน้าจอสัมผัสความละเอียดสูงและระบบแสดงผล 3 มิติสามารถปรับการแสดงข้อมูลตามภารกิจ นักบินเพียงสวมหมวกนักบินที่ติดตั้งระบบแสดงผลบนกระจก Helmet Mount Display ก็สามารถเล็งอาวุธและควบคุมฟังก์ชันสำคัญได้เพียงหันศีรษะไปยังเป้าหมาย นอกจากนี้ยังมีระบบ Self Protection อัตโนมัติเช่นเครื่องปล่อยแผ่นฟอยล์และ flare เพื่อหลบเลี่ยงขีปนาวุธที่พุ่งเข้ามา รวมทั้งระบบ AI ที่ช่วยคำนวณเส้นทางหลบหลีกหรือเสนอทางเลือกให้นักบินในสถานการณ์ฉุกเฉิน ในด้านสมรรถนะ Meteor 2025 สามารถขึ้นบินได้จากรันเวย์สั้นกว่า 1,000 เมตรทำให้เหมาะกับการปฏิบัติภารกิจจากฐานทัพอากาศขนาดเล็ก หรือแม้แต่บนเกาะที่มีพื้นที่จำกัด และยังมีรัศมีปฏิบัติการใกล้ถึง 2,000 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ สำหรับราคานั้น Meteor Fighter Jet 2025 อยู่ที่ประมาณ 48 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราวๆ 1,700 ล้านบาทไทยต่อ 1 ลำขึ้นอยู่กับสเปคและระบบอาวุธที่ลูกค้าสั่งติดตั้ง ถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับเครื่องบินรบที่มีทั้งความเร็ว ความคล่องตัวและเทคโนโลยีระดับสูงแบบนี้ หลายประเทศเริ่มให้ความสนใจสั่งจองแล้ว โดยเฉพาะชาติที่ต้องการเครื่องบินรบขนาดกลางที่สามารถทำได้ทั้งโจมตีและป้องกันทางอากาศในลำเดียว ความคลาสสิกของรูปลักษณ์ผสมกับความทันสมัยด้านสมรรถนะทำให้ Meteor 2025 ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องบินรบแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การฟื้นคืนตำนาน เพื่อนๆคิดยังไงกับการกลับมาของ Gloster Meteor ในเวอร์ชันปี 2025 นี้มันจะสามารถครองท้องฟ้าได้เหมือนในอดีตหรือไม่ และราคากับสมรรถนะที่ได้ถือว่าคุ้มค่าหรือเปล่า คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ วันนี้ Speed Drive ก็ขอลาไปก่อนฝากกดติดตาม